กราบสวัสดี FC สู่ผู้สู่คนทุกท่านนะครับ มื้อนี้ลุงหลอดมาสรุปผลบั้งไฟบ้านสำโรงนะครับ ทุ่งบัวแดงนะครับผม วันที่ 27 เมษายน 2567 ครับ บั้งที่ 1 ชาอัมพรครับ 245 คะแนนไม่ผ่านครับ บั้งที่ 2 แบงค์ทองครับ 330 คะแนนจาวครับ บั้งที่ 3 เทปากเก่าๆ 305 คะแนนจาวครับ บั้งที่ 4 แกแดเบิกฟ้านะครับผม วงเล็บเหนือฟ้านะครับ 325 คะแนนจาวครับ บั้งที่ 5 ลิลลี่ร้อยล้านนะครับ ลิลลี่ร้อยล้านนะครับ 375 คะแนนผ่านครับ บั้งที่ 6 ปุยเมฆบวกเทพกะทินะครับ 370 คะแนนผ่านครับ บั้งที่ 7 ก้องฟ้า 300 คะแนนไม่ผ่านครับ บั้งที่ 8 อ.เฉลิมพลครับ 365 คะแนนผ่านครับ บั้งที่ 9 ปิยะสุดขอบฟ้านะครับ 330 คะแนนจาวนะครับผม บั้งที่ 10 เฮียน้องสั่งลุยนะครับผม บวกชัยเมฆาครับ 235 คะแนนไม่ผ่านครับ บั้งที่ 11 น้องมิวนะครับผม 335 คะแนนผ่านครับ บั้งที่ 12 ไพสีทอง 330 คะแนนจาวครับ บั้งที่ 13 น้องสไปนะครับ บวกโกแก่นะครับผม 385 คะแนนผ่านครับ บั้งที่ 14 น้องปกป้อง บวกวังสันติสุขนะครับ 220 คะแนนไม่ผ่านครับ บั้งที่ 15 โควิดเบิกฟ้านะครับ 335 คะแนนจาวนะครับ บั้งที่ 16 หนุ่ม กทม. อ่าวเถียนครับ 385 คะแนนผ่านครับ บั้งที่ 17 ส.ราชวงศ์นะครับ 210 คะแนนไม่ผ่านครับ บั้งที่ 18 จ.เจริญสุข 75 คะแนนไม่ผ่านครับ บั้งที่ 19 ตาพันเปอร์เซ็นต์ วงเล็บ ส.ราชวงศ์ 400 พอดีครับ ทางบ่ตีนะครับ 400 พอดีนะครับ บั้งที่ 20 น้องฟอร์ดหอมแดงครับ 345 คะแนนจาวครับ บั้งที่ 21 ทองภักดี 437 คะแนนหวานเจี๊ยบนะครับ ผ่านครับ บั้งที่ 22 นครเสาเหล่าบวกแกแด 2 ครับ 400 พอดีนะครับ ผ่านนะครับผม โอ้ มื้อนี้ก็ส่วนมากจาวนะครับ จาวหลายมากครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด พู้นนะครับ จาวเจ็ดบั้งนะครับผม แล้วก็แพ้แค่หกบั้งนะครับ นอกนั้นก็ผ่านนะครับ ผ่านแปดเก้าบั้งนี่แหละนะครับผม อ่ะ ดีใจนำผู้โชคผู้หมานนะครับ ผู้บ่หมานก็สู้กันต่อไปมื้ออื่นนะครับผม เดี๋ยวลุงหลอดสิมีรายการไฟให้เบิ่งพร้อมนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ